ลูกใครไม่รู้ฮะ น่ารักมากเลยเพลงผมปรบมือให้ด้วย หนูจ๋าหนูใส่เสื้อผิดทีมไปหน่อยนะ โอเค ซิงเกิลที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้นะฮะมีชื่อเพลงว่าบ่ายสองนะครับเป็นซิงเกิลล่าสุดของผมตอนนี้ แล้วก็เร็วๆนี้ครับประมาณวันที่ 1 2 3 4 5 6 7 8น่าจะประมาณวันที่ 9 ทุกคนน่าจะได้ฟังซิงเกิลใหม่ของผมกันนะครับ ยังไงก็เตรียมตัวนะครับ อย่าลืมโหลดด้วยนะครับ โหลดถูกกฎหมายด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ ร้องเพลงตัวเองจบไปแล้ว2เพลงเมื่อกี้อยากจะบอกว่าเวลาเราไม่ได้ออกมาร้องเพลงต่อหน้าสาธารณชนนานๆมันตื่นเต้นมากๆเพลงผมเองยังตื่นเต้นขนาดนี้ แล้วถ้าเพลงเพื่อนผมผมจะตื่นเต้นขนาด ยังมีอีกหนึ่งเพลงครับ มาฝาก ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมกันในวันนี้นะฮะถ้าร้องได้ช่วยกันร้องครับถ้าร้องไม่ได้ช่วยยืนฟังก็ได้ครับจะขอบพระคุณมากๆครับผมไปฟังกันเลยฮะอย่าทำให้รักครับ ใน คำที่เธอบอกกันทุกที เธอต้องการสื่ออะไรให้ฉัน อยากให้ดูแลเธอ หรือแค่เอ่ยพร่ำเพอไปวันวัน ฉันไม่เข้าใจ คำว่าเป็นห่วงที่เธอให้มา มีใครคนอื่นเปลี่ยนไปบ้างไหม ไม่อยากฟังข้างเดียว ถ้าหากว่าเธอเห็นใจ อยากคิดถึงเธอ อย่าทำให้ฉันรักถ้าเธอไม่รักฉันกลัวว่าใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อยากเข้ามาใกล้ชิดถ้าเธอไม่คิดได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเจอ ถ้าไม่รักกัน จะไม่ควรทำให้รัก กลัวทุกอย่างเป็นรักข้างเดียว กลัวยึดเหนี่ยวกับเธอเกินไป ตัดใจไม่ทัน ในวันที่เธอเพ้อใจ อย่าทำอะไรให้ฉันคาดหวังเลย อย่าทำให้ฉันรักถ้าเธอไม่รักฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกกันแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดถ้าเธอไม่คิดได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเจอ เธอไม่รักกัน ก็ไม่ควรทำให้รัก โอ้ อย่าทำให้ฉันรักถ้าเธอไม่รักฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกกันแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดถ้าเธอไม่คิดได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเจอ เธอไม่รักกัน ก็ไม่ควรทำให้รัก ก็ไม่ควรทำให้รัก